วิธีการส่งบอลด้วยลูกข้างเท้าด้านนอกนะครับเท้าหลักยืนให้เสมอลูกบอลนะครับเปิดปลายเท้าด้านนอกออกนะครับให้นิ้วก้อยเป็นเป็นตัวนํานะครับจุดสัมผัสลูกฟุตบอลก็คือจุดกึ่งกลางของลูกฟุตบอลนะครับกระแทกฟุตบอลด้วยความมั่นใจนะครับตอ,อกกสะโพกโฟโล่เท้าตาม้วยครับ